ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราได้เมื่อคืนนะ ก็คือเราไปเล่นเกมมานะ เราได้มา อันแรกเลยก็คือตัวนี่เลยแบบนี้นะ ของนี่นะ เราไม่ได้ซื้อนะ อันนี้แม่เราหยิบมาให้นะ เพราะแม่เราก็เล่นเกมเหมือนกัน อันที่สองนี่ เล็บนะ อันนี้เป็นพวกเครื่องตกแต่งเล็บนะ อันนี้เป็นกาวทาเล็บ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ <coughs> เราไม่สบาย ก็อันนี้จะเป็นเล็บทั้งสองข้างนะ แล้วก็ของชิ้นที่เรารักมากที่สุดนะ ที่เราได้เมื่อคืนนะ นี่ เป็ดเป็ด เราตั้งชื่อมันแล้วชื่อนมหวานนะ เราชอบกินนมหวานๆ สวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย